สวัสดีครับบรรดาเซียนนักตกปลาทุกท่านนะครับผม ก็หลายๆคนคงจะมี อุปกรณ์หาปูหาปลา ของในแนวทางของตัวเองที่ชอบนะครับผม ก็วันนี้ดาเดชจะมา โหลดสายเข้ารอกเนาะคันเบ็ดซื้อมาเป็นปีแล้วตัวนี้ยัง ไม่ได้โหลดสายเข้าเนาะ ก็ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงปลายฤดูฝนละเดี๋ยวน้ำก็จะแห้ง จะได้หาอยู่หากินแบบบ้านๆให้ทุกคนได้ดูกัน อีกแนวทางหนึ่งเนาะแต่ไปดูอุปกรณ์เลยว่าณเดชน์จะ โหลด สายเข้ารอกวิธีการมัด สาย พี อี แบบไหนนี่คือคันเบ็ดนะคันเบ็ด อ่า ยู แอล อันนี้ก็ซื้อไว้ตั้งแต่ ก่อนที่ ฝนมันจะตกละตอนนี้ก็ได้จะได้เวลาละโหลดสายเข้ารอกไว้ก่อน นะครับเป็นของ คู่หญิง คู่หญิงเชลตัน สองขีดสี่เวทสองขีดสี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะโหลดสายโหลดสายเข้าเนาะ ซื้อมานี่ไอ้ป้ายนะป้ายของยี่ห้อเนาะ ยี่ห้อรุ่นของคันเบ็ด ยังไม่ได้แกะเลยเนาะนี่ยังไม่ใหม่จริงๆเลยซื้อมาเนาะ ก็วันนี้จะ โหลดสาย Attacker นี่ของ Attacker นี่ก็ซื้อมารอตั้งนานละตั้งแต่ก่อนฝนตกละ ก็ จะลองใช้ ศูนย์จุดหก นะ เป็นสาย ศูนย์จุดหก ถักถักแปด ม้วนนี้จะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรอ่ะจริงๆแล้วก็ เราใช้จริงๆก็บ่ถึงหรอกประมาณ จะโหลดสายเข้าก็ประมาณ อ่า สปูนเนาะเอาเอาสปูนเป็นหลักเนาะ แต่เราใช้งานจริงๆก็อาจจะไม่ถึงครับ รอกที่ใช้วันนี้ อันนี้ก็ อันนี้ก็ซื้อมาตั้งแต่นู่นอะเหมือนกัน ตั้งแต่ก่อนฝนตกนี่ มันเบอร์มันเบอร์ Cat King นี่ Cat King Cat King Sharky มันจะเบอร์นี่ ไม่โฟกัสเลยกล้อง Cat King Sharky เนาะถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยเนาะ Cat King Sharky นี่ Cat King Sharky ก็กล่องก็สวยงามแพ็กเกจสวยงาม ก็เป็นรอก เบอร์ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพันเนาะ อันนี้ก็ เตรียมตัวตั้งแต่ก่อนที่ฝนจะลงละ การแพ็กเกจของเขาก็โอเคนะนี่ ก็สั่งมาจาก จีนเหมือนกันเนาะก็สามารถใส่ได้ทั้งซ้ายขวาเนาะ แล้วแต่คนถนัดเนาะ ก็หมุนใส่ขาซ้ายขวา ตามใจถนัดของแต่ละคน แขนมันแขนมันอยู่ข้างใน อืม นี่เลย ก็นาเดชน์ถนัดขวาหมุนซ้ายเนาะ เกลียวมันจะกลับกันเนาะ เกลียวซ้ายเนาะ ตึกแค่ตึงๆนี่ สวยงามนี่เบอร์พัน วิธีประกอบก็ ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวประกอบ ประกอบรอกเข้าไปก่อน แคทคิง ใส่เข้าไปเลย หมุนอัดให้แน่นเลยเนาะ สวยงามนะครับ คลิปนี้ก็ณเดชน์จะทำไว้เพื่อ อ่าเป็นแนวทางเนาะสำหรับคนที่ เซียนเซียนที่ชำนาญแล้วก็ให้กำลังใจคอมเมนต์มาแนะนำได้เนาะ ก็ณเดชน์ก็ นี่คือเป็นแนวทางของณเดชน์เนาะใครจะ คนที่ใหม่ๆจริงๆก็ดูเป็นแนวทางได้เนาะสำหรับคนที่เซียนก็ให้กำลังใจ กดไลค์กดแชร์ณเดชน์ให้กำลังใจกันด้วย <laughs> KastKing Sharky KastKing รอก KastKing Sharky ประกอบ กับKuyingteltonKastking สองขีดสี่ หกฟุตเนาะสองท่อนอันนี้นะ สาย ยู แอล นะครับผม เดี๋ยวเรามาดู สาย พี อี ของณเดชน์เนาะก็ Attacker นะครับผม ถักแปด ศูนย์จุดหก เนาะ ก็เดี๋ยวจะโหลด อ่าเข้าโล ของรอกเนาะ นี่แพ็กเกจเขาก็ทำมาดูดีมากเนาะ ของราคา อ่าราคาก็กลางๆนะไม่แพงมากนะครับผม ก็ เดี๋ยวก็จะโหลดสายเข้าเนาะ วิธีโหลดสายเข้าก็ ประกอบคันประกอบคันให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปสอดสาย เข้าตรงปลายคันเบ็ดเนาะ ลงมา เดี๋ยวไปสอดสายด้านปลายเนาะปลายของ ของไกด์เนาะ ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆให้มาถึงตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวจะ มาดูวิธีผูกเงื่อนเนาะแบบไหนเนาะ นี่ วิธีใส่เนาะ อันนี้ตรงไกด์ไกด์ตรงปลายเบ็ดหลับสาย พี อี เนาะนี่เล็กมาก ศูนย์จุดหก เนาะ ก็สอดไปเลย สอดลงไปเลย มันจะทำให้เราโหลดสายได้ง่ายขึ้น
ปึ๊ด เอ้าติดสายอีก
สอดลงไปเรื่อยๆ มันก็จะเล็กๆหน่อย
นะ เนาะ สอดลงไปให้ถึงอันแรกเลยเนาะ ให้ ปึ๊บ โอเค โอเคได้ละ
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการมัด สายโหลดสายเข้ารอกแบบง่ายๆเนาะทำไม่ยากทุกคนก็ทำได้เนาะ ถ้าเวลาเราซื้อมาเนี่ยมันจะมีเขาเรียกยางมีปอกเล็กๆอยู่ตรงกลางเนี่ยหลายๆคนบอก หลายๆคนเอาออกแต่ว่า ของณเดชน์ไม่เอาออกนะณเดชน์จะเอารองไว้ตรงนี้เลย เพื่ออะไรเพื่อกันลื่นเนาะ เนี่ยกันลื่นนะหลายๆคนก็เอาออกกันแต่ว่าณเดชน์ ไม่เอาออกนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการมัดเนาะแบบง่ายๆสไตล์ของณเดชน์เนาะ วิธีการมัดก็ง่ายๆเนาะอันนี้ปลายสายเนาะนี่ ปลายสายอยู่ตรงนี้นี่ปลายสาย ก็เอาเอามือซ้ายมือซ้ายจับไว้ ก็ประมาณคืบนึงเนาะประมาณคืบคืบนึงพับเข้าหากันแบบนี้เนาะ นี่ เอานิ้วซ้ายจับคู่เลย นี่ลูดคู่เลย ให้เหลือประมาณนี้ แล้วก็ ใช้นิ้วโป้งนิ้วชี้ นิ้วโป้งนิ้วชี้ สอดเข้าไปแล้วกางออกนิดหน่อย เนาะ อย่างนี้เนาะ แล้วก็หมุน หมุนแบบนี้ หมุนแบบนี้ หมุนแบบนี้เนาะสักประมาณสักสิบรอบ แล้วก็ แล้วก็ ไปจับกับสายหลักแล้วดึงขึ้นมา แบบนี้ รูดให้มันเป็นเกลียวอ่ะเป็นเส้นเล็กมันก็จะทำยากนะ เนี่ย เวลาเวลาเรามัดแล้วให้มันรูดรูดเข้าได้อย่างนี้เนาะนี่ เป็นปมง่ายๆเป็นเงื่อนง่ายๆเนาะนี่ นี่ อืม อืม ส่วนเกินปลายสายเราก็ตัดออกเนาะใช้กรรไกรตัดออกได้เลย ส่วนเกินปลายสายนะ เนี่ยปลายสายที่เรามัดแล้วมันจะเหลือ มันจะเหลือมาหน่อยนึง ตัดทิ้งได้เลยแล้วก็ตัดทิ้งเลย ปั๊บ อืม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปมัดใส่ ตรงสปูน ตรงรอกได้เลยเนาะ อืม วิธีมัด ก็ ดึงขยายมาหน่อยแล้วทำเป็น ทำเป็นห่วงงี้เหมือน เหมือนตะกรุดเบ็ด ทำเงื่อนตะกรุดเบ็ดเนาะ สองชั้นนี่ เงื่อนตะกรุดเบ็ด คงทำเป็นกันทุกคนเนาะเงื่อนนี้เนาะ อืม ประมาณนี้นี่ พอเราทำเป็นเงื่อนตะกรุดเบ็ดแล้วก็เอาไป เข้าไป มัดตรงสปูนรอกได้เลยเนาะ ก็ปล่อยลูดลูดลงไป ดึงลงไปอย่างนี้นะ อย่างนี้นะ อย่างนี้ได้เลย ปึ๊บ แล้วส่วนส่วนที่เราส่วนที่มันเป็นปมเนาะก็ ให้ทุกคนดึงเข้าไปได้เลยดึง โยกซ้ายขวานะ โยกซ้ายขวาแบบนี้นะ มันก็จะไหลเข้าไปมัด ปึ๊บ ก็จะไหลเข้าไปมัดของมันเองเนาะ เนี่ย มันก็จะแน่นบึกเลย แล้วก็ทำเป็นตะกรุดเบ็ดอีกรอบหนึ่ง ตะกรุดเบ็ดเข้าไปอีกรอบหนึ่ง ขวา ขวาซ้ายเนาะ เมื่อกี้ขวาแล้ว ตอนนี้ทำซ้าย ทำซ้ายเออ ทำเป็นตะกรุดเบ็ดอีกรอบนึง ปึ๊บ แน่นเลยทีนี้ ส่วนโลสาย เราจะโหลดเข้า ตรงรอกของเราก็โลสายตรงปลายแล้วก็ถ้าไม่มีใครช่วยจับแล้วก็หากล่องหาอะไรก็ได้ มาวางทิ้งไว้อย่างนี้เนาะ เดี๋ยวเวลาเราดึงปุ๊บมันก็จะไหลของมันเอง แบบนี้เนาะ เราจะรู้ได้ไงว่า อ่าพอหรือไม่พอเนาะ ให้ดูตรงนี้เนาะตรงสปูน ตรงสปูนมันจะมีจะมีจะมีขอบบอกเนาะ อย่าให้มันอย่าให้มันล้นเพราะว่าเดี๋ยวสายมันจะหลุด ก็หมุนเข้าไปเรื่อยๆครับผม หมุนให้เต็มเนาะ ก็เราใช้จริงๆก็อาจจะจะจะไม่เยอะขนาดนี้หรอกประมาณ สี่สิบห้าสิบเมตรนะ ต้องเอาให้ตึงเนาะเพราะว่า ถ้าหย่อนมากปุ๊บสายมันจะเรียงตัว อัดกันไม่แน่นเดี๋ยวเวลาเราเอาไปใช้งานจริง มันจะทำให้หลุดเนาะ ทำให้สายมันแบบกดทับกันจมจมจน พอมันหลวมมากๆจมพอมันมันจมลงไปมากๆปุ๊บเวลาเราใช้งานอาจจะ มัดกันเป็นเกลียวทำให้เรามีปัญหา ทำให้การตกปลาเราสะดุดได้เนาะ สายของณเดชน์นี้มันจะยาวประมาณร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบเมตรเนาะเดี๋ยวณเดชน์จะใส่ให้มันเต็ม ตรงขีดที่เขามาร์กไว้เลย เท่าไหร่ก็ พอถึงขีดปุ๊บก็พอเลยเนาะ เหลือเยอะเลยเนาะ
เพราะว่าสาย ศูนย์จุดหก นี่ก็น้าเดชน์ก็ไม่ได้เอาไปใช้การลอกขนาดอยู่แล้วนะก็เลยจะใส่ให้มันเต็ม ใส่ให้มันเต็มเลย สาย ศูนย์จุดหก มี ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดแปด นะเบอร์หนึ่ง
โอ้ สายในโลหมดเลยครับทุกคน สายในโลหมดเลยเนาะพอดีเลยเนาะ ศูนย์จุดหก เนาะ ตามที่เขาเขียนไว้เป๊ะเลยเนาะ ตอนแรกก็ว่าจะเอา แค่ตรงขอบ แต่มันใส่ได้เยอะกว่านั้นเนาะเนี่ยสาย ศูนย์จุดหก ใส่ได้หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรทุกคนนี่ อ้าวหลุดละนี่ ใส่ได้หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเนาะพอดีเป๊ะเลยเนาะ นี่เรียบร้อยแล้วครับผมการโหลดสาย วิธีโหลดสาย เข้ารอกสปินนิ่งของณเดชน์เนาะ สปูนลึก บรรจุสายได้หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเนาะ สวยงามมากเนาะนี่ลงตัวมากๆเลยเนาะ ประกบ ประกบกันแล้วสวยงามมากนะครับผม ก็เป็นแนวทางได้เนาะสำหรับ ใครที่ยังทำไม่เป็นหรือว่า กำลังที่ ศึกษาอยู่เนาะครับผม ก็ดูเป็นแนวทางได้เนาะ ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมเนาะ ก็ณเดชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมเดี๋ยวณเดชน์ก็จะทำต่อเนาะมัดกิ๊บมัดลูกมุงลูกหมุนอะไรเตรียมไว้เนาะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ action โคตรดี เดี๋ยวต้องเอาไปลองแล้ว